0ก็น่าจะเป็นมีโอกาสที่ส่วนมากหลักสิบก็มาอย่างนี้411ถ้าเข้า0คือ07อ่ะ
อ่า
07ได้06ของแอดจะได้ไหม น่าจะเป็น09ได้เพราะมันเชื่อมมันทางนี้
อันนี้ผม
นี่นะ
ชอบนะ796
เขาไปเขาถ้าเขาเชื่อมศูนย์เขาน่าจะมานี้ คือ77คือมัน77มาได้สองทางก็มาทางนี้ได้ แต่ถ้าเขาเดินไปหน้าขึ้นบนก็ไม่เกินแบบนี้907 4377แล้วตบ1หลักสิบตัวนี้เชื่อมโยงมาเข้า5ก็เป็นเลขสูตรเดิม
อืม
ผมว่าตรงนี้น่าจะเดาได้ว่าเป็น51 51ได้ตัวนี้51เลย
ตัวกัน
แต่ล่างน่าจะเป็น70ได้หรือ10ได้แบบนี้ นะครับตรงนี้คือเลขเกี่ยวกับท้ายรางวัลที่1นะนี่ มีโอกาสที่ตี ใช่ไหม7 9 6 8 2ปั๊บ มาเข้า1หรือ5ก็อยู่ประมาณนี้ส่วนมากนะผมว่าน่าจะเข้า5 5ปั๊บมันจะเป็น51 51ตัวหลักเขาก็น่าจะเป็น951เลขโหลเลขเดิมๆอ่ะ
อืม
ผมน่าจะเขียนได้นะ951กับ70นะ บอกถูกหรือเปล่าหรือใกล้เคียงแต่อาจารย์แม่เราน่าจะเข้าอยู่หรอก นะแต่ทีนี้ แล้วมันผลลัพธ์ออกมาคือมันออก116นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ2 3 4 5ผมยังไม่พูดถึงนะเพราะต้องเจอบันไดนะผมถึงจะไล่ได้คือถ้าพูดไปเยอะตัวเลขมันเยอะ เปลืองเงินด้วย <laughs> เอาตัวแบบ คัดๆเลยดีกว่าเอาให้ดูกันเนาะ คือปีที่แล้วผมก็ไล่ตรงนี้ คือเป็นย้อนหลังอะ แต่ช่วงนี้มันจะย้อนหลังได้แค่ประมาณ4งวดเพราะว่า งวด5ปีที่แล้วมันติดโควิดเนาะ
196ก็สวยนะเออ
นี่นะ411 411 4ตัวนี้เนี่ย642เป็นตัวพื้นฐานเลย เป็นตัวงวดเขา แล้วก็3ปีต่อมา2ปีต่อมาก็ออก019นะ642 019 116งวดนี้นี่จะไปงี้ละ890หรือเปล่า หรือจะ807ตรงๆเลยหรือเปล่า หรือจะเป็น907หรือเปล่าเนี่ยประมาณนี้อยู่ตรงนี้ พอ1แล้วไป9ได้907ก็หน้าจอเลขตัวเก่าเรานะนี่
ได้
907นี่เห็นไหมอันนี้ถ้าศูนย์กรณีศูนย์มานะ แต่ถ้าเขาหลบศูนย์ไม่มาเขาเบี่ยงมาทางนี้เห็นไหมมันเลขมันจะเปลี่ยนเป็นกลุ่มโซนนี้ ถือว่าอยู่ในอาจารย์แม่หมดเลย แล้วจะมีบันไดยืนยันอีกอยู่
อันนี้ดงหนึ่งนะ
มาทางนี้
ดงหนึ่ง
หนึ่งยังไม่หลุดพูดง่ายเอาตัวเก่าของปีที่แล้วมาตัวได้ไหมแบบนี้
น่า
เพราะปีที่แล้วออก116 ยังเหลือ1อยู่ตัวหรือเปล่าถ้ากรณีนี้ถ้าไปเข้าคู่ศูนย์น่าจะเป็น01เป็นพวก101พวกอะไรได้หรือเปล่า
ครับ
หรือจะเป็น501
ตรง
40อันนี้เป็นไปได้อันนี้คือเซตแผ่นนี้ก็น่าสนอยู่ แต่เบื้องต้นเราเดาว่าน่าจะไปลงถ้าลงต่ำไปคือศูนย์ ถ้าศูนย์ไม่มาก็น่าจะฉีกออกมานี้นะอยู่ประมาณกลุ่มนี้
เหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้ดงเจ็ดก็7227 <laughs> นี่ดงหนึ่ง
ถ้าเป็น 07 807ก็ถือว่าตรงเป๊ะเลย
<laughs> อ่า
เพราะว่าดูหลักร้อยเขาจะมา6 6 4 2 0 1 9 1 1 6มาถ้าเกิดเป็น807ก็ถือว่าตรงพิกัด
ครับ
ตรงเป๊ะเลยถ้าศูนย์มานะ ถ้ามา907ก็ได้แบบนี้
อืม
เมื่อกี้116ก็หรือจะเป็น607ก็ได้แบบนี้ได้นี่ถ้าออก07คือในหลักร้อยอยู่บริเวณนี้เลย นะ
ชอบ
ฝันว่าเลขออกแต่ว่า4อยู่กลุ่มหน้า ท้ายคือตัวนี้ อย่าไปเชื่อมากเคยฝันคือฝันบางครั้งก็ไม่แม่น
ต้องแยกแยะออก
แยกแยะนะให้ตัดใจเอาด้วย ความเชื่อมั่นเราจะอยู่ที่บันไดเราจะไล่ยังไงแต่ผมไม่เลขล่างผมยังไม่อยากโชว์ไม่อยากบอกหรอก ผมตัดสินใจเอาตัวเดียวคือถูกก็ถูกไม่ถูกก็ ค่อยว่ากันอีก
แล้วบนนี่ก็เห็นแล้วพรุ่งนี้
บนมันไปสองกลุ่มอยู่ถ้ากรณีศูนย์ไม่มานะ บางครั้งศูนย์เขาจะน่าจะไปอยู่ประมาณสัก กลุ่มตัวหัวแบบนี้ตัดเข้าศูนย์ปั๊บ เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งมันก็จะเปลี่ยนทางเลยแบบนี้เรามองไว้แบบนี้
ลุงเล็งไว้เหมือนกันสองจุด
เข้ามาเยอะอย่างถือว่าเข้ามาเยอะแล้ว
ที่น่าสนใจ
เดี๋ยวจะมีจุดหนึ่งถามว่าทำไมผมนั่งคิดเมื่อวาน เอ๊ะตัวตรงนี้เราคุ้นมากคุ้นมากเลย คุ้นแล้วก็เอ๊ะมันเคยประสบความสำเร็จอยู่นะ
อืม
เคยประสบความสำเร็จอยู่ เพราะว่าบันไดตัวนี้เราเคยทำได้อยู่ จำได้ว่าเราเคยทำได้ จำไม่ได้ว่าบางครั้งมันก็ลงศูนย์มันก็เข้าเป้าที่เราคิดไว้เลย บางครั้งเขาก็เดินต่อ ถ้าเขาไม่ย้อนศูนย์ถ้าย้อนศูนย์น่าจะเป็น0770ได้ แต่ดูตัวต่อน่าจะเป็น70นะตรงนี้นะ มันจะมี370หรือจะ807ตามบันไดเมื่อกี้ก็ได้ หรือ770ได้แบบนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูบันไดนี้อีกรอบหนึ่ง มันมีปัญหาว่าหวยเขาจะเข้าศูนย์หรือจะหลุดศูนย์แบบนี้
อันนี้บนบอก
มันจะเป็นเกี่ยวกับเลขบนเนาะ
อ๋อครับ
คือเราไปไล่ไปทุกที่อ่ะบันไดอ่ะไล่เอาได้ทุกพศแต่ว่าเราจะเอาตรงไหนที่ ดูมันค่อนข้างจะแม่นแบบนี้ค่อนข้างที่จะอยู่ตัว บางครั้งบันไดมันก็เป็นชูแค่หลักสิบแค่ตัวเดียวบางครั้งบันไดเขาก็ชูกลุ่มนะมันเป็นลักษณะนี้ เอาแบบนี้เอาแบบนี้ นี่ให้ไปไล่ดูว่าพศอะไรก็ไปหาดูนะเดี๋ยว ดีเลย์ช้าหน่อยอธิบายลำบาก ต้องหันมาทางลูกชิ้นต้องมาทางนี้หรือเปล่า ยกกล้องไปข้างหน้า
โอเค
โอเคหรือเปล่า
โอเค
จะได้อธิบายถูก
อ้าว
เอาไล่หลักสิบไปก่อนเลยเอา79682คือมาตกตัวนี้แต่ว่าตรงนี้เขาไม่โชว์หรอก8ก็ไม่โชว์แต่ว่ามันเป็นบันไดที่เขาเดินประจำ
เต็มเต็ม อืม
79682อันนี้คือเราไม่ ให้ดูเป็นแนวทางเฉยๆว่าตัวนี้และตัวต่อไปเขาจะเข้ากลุ่มไหนแบบนี้เขาจะหลุดเข้าไปตรงไหนทีนี้มาดูหลักหน่วย907 4377เนี่ยเดี๋ยวผมนั่งดูอยู่นะ แต่ผมก็ตีสัญญาณไม่ออกแต่เขามาออก227เห็นไหม อันนี้63ไม่โชว์นะใช่ไหม โอ้อันนี้87โชว์27โชว์งวดนี้ยังไง แล้วผมจำได้ว่าหวยเขาจะอยู่โซนถ้าศูนย์มาก็น่าจะมาแถบนี้70 10อะไรได้แบบนี้ อยู่โซนนี้ แต่ถ้าหลุดไม่ใช่ศูนย์เห็นไหมนี่ นี่ 51 15หรือนี่โซนนี้นี่ หวยก็จะอยู่โซนนี้เลย นี่คือบันไดปัจจุบันนะเพราะว่าดูหลักหน่วยเขาจะมา907